คุณโยม8สิ่งเนี้ยเป็นบทเรียนสอนใจตัวของเรานะ 1ถ้าเรานั้นจริงใจกับใครแล้วเขาเห็นไม่ดีด้วยเราก็ค่อยๆถอยออกมา 2อย่าเอาตัวเองเนี่ยไปยุ่งยากกับเรื่องคนอื่นนะซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเราอย่าไปยุ่งยากกับเขา 3อย่าคิดแทนคนอื่นมันจะปวดหัวเรื่องของเรามันก็เยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นเขา 4อย่าคาดหวังความสุขจากคนอื่นเลย หาความสุขให้กับตัวของเราเองนี่แหละชัวร์ที่สุดอย่าไปคาดหวังจากคนอื่นเลย 5ถ้าใช่มันจะไม่ฝืนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะไม่ว่าจะเป็นแฟนถ้าใช่ไม่ต้องฝืนถึงเวลาเขามาเองถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็ไปเองไม่ต้องไปฝืน 6อย่ายัดเยียดความเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยให้กับใครๆมันดูน่าเบื่อแล้วยังดูไร้ค่าอีกด้วยซ้ำนะ แล้วก็7ช่วยเท่าที่ช่วยไหวนะช่วยเท่าที่ช่วยไหวไม่ใช่ช่วยเขาตลอดไปเราจะเครียดเราจะเบื่อเราจะเซ็ง แล้วก็8มีหน้าที่เกิดมาใช้ชีวิต นะ ไม่ได้เกิดมามีหน้าที่ที่จะมาอธิบายตัวตนให้กับใครๆทุกสุขอยู่ที่มุมมองของเราทั้งนั้นจงมองชีวิตของเราหาความสุขชีวิตให้กับตัวเรานั่นแหละดีที่สุดนะเจริญพร